โอละนอ แล้วเด็กเข้ามาตีหนึ่ง ถึงตีสองตีสามนี่เป็นยามพอดีศรัทธามีใจได้ทำบุญหนุนส่งพวกหมอลำกะลองทรงสิเอิ้นสั่งศรัทธาล่ามเข้ามาหอดตีสองตีสามนี่แม่นยามเอิ้นสั่งศรัทธาทาน โอ้ยละนอ คนฟัง เอ่ย เดี๋ยวนี้น้องชายขันเด็กมาแล้วเสียงไก่ขันกกฟังเสียงจกที่ลอยโจกเคืองคืนจวนคอนเด้อคุณบีดาวคุณซ้อนเงยหน้านี่ก็เงยง่วงเหียงเสียงคุณโตไก่ฟางกันขันสันสันคอนคอนสิแก่งสนีหำโอยโอยหวยหวยหวนเป็นวันละเฮหาสู่นกเขาคู่ขันขากาเบ้าเว้าวาซาลิกาว่าเบ้าเว้าว่าว่าเบ้าเสียงนกเขาคู่หูเขาขวนนกเขาลานมิมแมวอ่านคอนตอนเศร้า เห็นนั่นละเห็นภูเขาสูงตั้งบังแสงสุริเนตรสิพนเขตขอบฝ่าอีกาแสวสวนสนดาวเพชรพลขอบปาพนาสันดวงพระจันทร์สุนแสงสีไวลงมาโคงแม่เอ้ยแม่ดวงพระจันทร์สุนแสงสีไวลงโง่โคงดาวเหนือล่องลอยหลิวปิวลงย่อยหยาดเดียละดาบเดินฟ้าตาจ่องซองน้ำดึกทอใดผะเทียงจำเฝ้านำก่อนเด็ดสิเพชรหรือเข้มไม่สั่งละเสียงปึงเหลวเนี่ยบะเขือหำมาบ่คาละหำแขนอยู่นั่นเลือผู้บันมีตั้งแต่ปูคอยสั่งหลายนายพร้อมกระปอมเจ้าเนาเหม็นไทยเอกเอ็นขันไทยเอกเอ็นกะแม่เท่าเอ็นลืมเพนจังได้กระตามมันเรื่องสังขารคอยโอ้นอพี่ผมย่อยผมหยงลุงลังบ่เกี่ยวคอแต่เงินอย่างเดียวได้จัก8-9 ล้านบ่กลัวยานกซ้ำคุยสูงอกโอยค่อยบ่ทอปลายมือผีกระสือของฉันนี่นวดป่านข้างแบ่สีดำหรือแหลบ่เคยแค่จักเถือโอ้นอพออันนำไล่หอยเดือมันเคยหอยบ่เท่าไปเศร้าห่วงห่วงหาตีมายาบักโมพาหวานเดียวเป็นน้ำยาอีคอนเป็ดจะแม่ละผุนละแปงไข่กะไพได้ยินละลงของอีผมหยองยงจีนั่นคุณพ่อขั้นเจ้าป่วย3 ปีข่อยรักษาก็ได้หายจ่อยคอยดูสวดหมูยูหมูปลางาเดียวถ้วยก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุนบ่ทอมูลของข่อยโอ้นอพ่ออีผมละย่อยบักมา โอ้นอพอบ่มีละถอยนักหนาอีง่าง่วงบุญสวงนี่ละสร้างง่าหลวงขี่ออกเสือกพม่าหานกากว่าภัยเจ้านั่นละเจ้ากะมวยแม่ไม่ข่อยนี่ละข่อยกะมวยแม่ไม่ก็ได้ตัวล่องดูอันห่วงงูจองอ่างผิดทรงยังบ่ต่อบังดูต่อข่อยลอยเซิงเบิ่งเนนั่นคุณพอท่องเจริญหัวแปรเขากะลือว่าเจ้าประพันธ์เต็มแตงก่อนเด็กทอใดประเทียงจอนตอนเขาใส่มุมแดงแท่งโลดเดอร์ปลาไหลไหลลงถึงทงปงเดอระพีปงจังหวัดสับสอนสลับละก่อนทุ่มมงกนกขไลขำตรงปงเดอพอปงจังหวัดสับสอนสลับก่อนทุ่มมงนกสไลขำทงเขาก็ลือว่าข่อยบ่มีดอยหัวคนหน่อยเอ้ยหน่อยละผู้หน่อยเอ้ยหน่อยละผู้หน่อยละก้นก้นขี่จอยมอยหลายขายหลดหน้าน้องขายมาแตงเอา10 ล้านโอ้นอพีบักจันเถยหัวเจยเคยงอบอนอโอ้นอพีบักจันเถยหัวเจยเงยคอบอนอข่อยยันเหลือแต่ต่ออย่ามาคุยอวดโมขี้โกเจ้าบ่ติงเป็นจังใดมาคือเมียจริงติงเป็นจังใดมาคือเมียจริงติงพวกนางฟังล้ำพวกหัวขาวหัวดำนางพิงอิงคางอีกอย่างหนึ่งตะวันละเสริงสังแล้วสีแก้วเหือจากฟังนี่เบิ่งเด้อคนเอ่ยขันบุญสวงนางสิไปวังวังทั้งห่วงห่วงหาว่าจังใดนี่ว่าน้อแม่ป่าเท่าพอศรัทธาเอาเงินมาซะเด้อยาเผอเตรียมไว้คอยสิไปลำกำเมืองอุดรขอนแก่นออกจากหันสีแลนเสสากลบ้านกวางขอนขวางหลอกเขางานของพ่อใหญ่เบาแม่ใหญ่ยายสีเทพคีรีหน้ากลางระวังเขาสูงตังทั้งเด้อแม่ทั้งเมืองเลยหน้าแหวแถวเขาเกาลันมีแต่ผู้เลือดสันสูงตั้งแต่งานตาเพชรเด้อแม่เพชรสบูนแม่ป้าลมเก่าสักง้อยบ้านสักหลงสักขาป่าเขาเน่ากวางบ้านผู้หลวงเฮียนเกิดจากผู้ละเตยติดต่อนั่นคุณพ่อบ้านนำก่อปาติวลิ้วเฝ้าเหนียวไปหนทางเดินมันหลัดบออยู่ไก่สิขอกลับวันทาใดเวลาพอดีที่สัญญาไว้ อีกอย่างหนึ่งสิขอไล่ละแล้วลำลงละเลียงเต็งไว้เด้อเถื่อหนาหาไว้จัก400,000 400,000หาไว้จัก400,000ขันสายแน่นเฮาจังมาเว้ากันใหม่บัดไป จ้า